สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับ เนินติดพฤกษาทองนะฮะ บริเวณนี้ก็สามารถมาได้สองเส้นทางนะครับ แต่ทางที่ดีที่สุดมาทางนี้นะฮะ แท่นยกนะครับ มาตรงนี้ก็จะมา นี่ยังไม่ต้องผ่านตรงนี้ น้องเลยาอะไรก็อยู่แถวๆนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนี่ยน้องเลยามอยู่แถวนี้นะ แต่ว่าเราไม่ได้มาหาน้องนะฮะ เราจะไปเก็บเถ้านะครับ เถ้าเถ้า โดย เราจะต้องเดินมาบริเวณนี้นะครับ นี่บริเวณนี้ ค่อยๆเดินดูนะฮะ ดูซิว่ามันแอบอยู่ที่ไหน มันคือแมงกิ้งขี้นะครับ นี่เป็นเถ้าสงครามที่เก็บง่ายนะครับ เหมาะสำหรับสายเลือดที่เพิ่งเกิดนะ สายเลือดต้องดูนะครับ เห็นไหมฮะ แวบๆมันไม่ได้อยู่บนพื้นนะครับ มันลอยอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ใช่แมงปอนะ เห็นไหมมันลอยอยู่ตรงนั้น แถวนี้ถ้าเป็นหนองน้ำแบบนี้แล้วมีน้องปูน้อยๆนี่ ก็เตรียมตัวระวัง ห้าจตุรเทพปูนะครับ <laughs> เอาละ เราจะวิ่งไปจัดการกับเขาไอที่มีฟองอย่าไปยุ่งนะ ฟู ปู เรียบร้อยครับ เถ้าสงคราม ดาบโลหิตนะครับ เอาละ ผมก็จะวาร์ปกลับไปตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้น้องแมงปอมันกัดตูดนะ เอาละ เราจะมาดูกันซิว่าเป็นอย่างไรนะฮะ นี่ คมดาบโลหิตนะครับ นี่อยู่ในสายพวกนี้นะฮะ สายกัดก่อนนะครับ ทักษะต่อสู้ดาบโลหิต คมดาบโลหิต ทำร้ายตัวเองแล้วอาบเลือดศัตรู อาบเลือดอาวุธด้วยเลือดนะฮะ จากนั้นปล่อยคมดาบโลหิตออกไปทำให้ศัตรูเสียเลือดออกได้ดีนะครับ สามารถใช้ได้ต่อเนื่องนะครับ ใช้กับดาบขนาดเล็กและกลางนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาลองหาดูนะครับ หาใส่ดูซิ เถ้าสงครามชิ้นนี้มันสามารถใส่กับดาบอันนี้ได้นะครับ ความแข็งแกร่งจะลดลงเป็น E นะครับ สะสมเลือดออกไปประมาณนี้นะครับ ความชำนาญจะเป็น C นะครับ เราก็กายภาพเลือดออกนี่จะสูงขึ้นด้วยนะ มีค่า เอฟ พี ที่ใช้ แล้วถ้า อันนี้ล่ะใส่ไม่ได้ <laughs> แล้วถ้าเราใช้อันนี้ล่ะครับ ใช้ไม่ได้นะฮะ เราจะสาดเลือดนะครับ สาดเลือดสาดเลือด นี่ต็อกนะฮะ ต็อกของเราใช้ไม่ได้นะครับ นี่ก็จะมีแต่ตัวนี้ฮะสะสมเลือดออกอยู่ที่หกสิบห้านะครับ D D D C ไม่เท่าไหร่นะครับ คราวนี้มาดูตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่มีนะครับฟันเลือดไม่ออก นี่ฟันเลือดออกนะเลือดออกห้าสิบเจ็ดนะครับจาก D เป็น E โอ้เป็นสีแดงกันหมดเลย คราวนี้อันนี้ครับ ไม่ work นะ ดาบใหญ่ดูสิ ไม่ออกนะเลือดไม่ออก อันนี้ก็เลือดไม่ออกนะครับ อันนี้เลือดออกนะฮะแต่ว่าเป็นสถานะดีนะครับ เป็นเกรดดีนะฮะสรุปแล้วมีดสั้นการุณของเรา ให้คุณค่ามากกว่านะครับ E เป็น C คือความชำนาญนะฮะแต่ความแข็งแกร่งจะลดลงนะฮะเลือดออกมีมากขึ้นนะครับอันนี้เหมาะเลยนะฮะเลือดนะใส่สถานะเลือดลงไปนะครับ อ๋อเป็นไงเล่า เราจะมาเทสท่ากันดูสิ จึกเออเฮีย จึกเชื่ออึกชั่วอึกชั่วอึกชั่วเหมือนเรดูเวียนะครับ เลือดเรา เลือดเราออกไปครั้งเดียวนะครับแต่ว่าค่า เอฟ พี ลดลง เยอะเลยแต่ว่าการใช้ต่อเนื่องนั้นทำให้เลือดเราไม่ลดนะครับเห็นไหม โอเคคราวนี้เราจะไปใช้กันที่นี่ดูนะ น้องๆเขารออยู่นะครับ เขารอพี่ๆอาจารย์เมื่อไหร่จะมา ข้าอยากตายแล้ว เอาละ เปิดไฟก่อนนะครับ แต่ที่แน่ผมมีคบเพลิงแล้วก็สามารถสึบได้นี่เห็นไหมฮะ เออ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 เป็นไงเราท่ามันเท่ นี่ผมขออนุญาตเซฟหน้าจอนะครับ เพื่อที่จะได้ภาพสวยๆนะไปทำปก เออนายรู้จักเลือดไหมเลือดเลือดอ๋อมันไม่สถานเลยเลือดเลือดโอ้โหกิ้งไปไกลๆหน่อยก็กัน เลือดเรานะนี่ระยะเราไกลนะ เอาละ ฉะนั้นควรยิงต่อเนื่องนะแล้วก็เปลี่ยนเป้านะครับ นี่ นาย เฮ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราทิ่มเลือดทิ่มเลือดทิ่มเลือด โห โอ้โห แต่ถ้าเราหยุดเมื่อไหร่เราก็เสียเลือดเพิ่มครั้งอีกนะฮะ อือหืออือก็จะตายเพราะเสียเลือดด้วยตัวเอง โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหอย่าเพิ่งแทง เดี๋ยวข้าเสียเลือด โอ้โห เลือดเกือบหมดนะชักบ่อย โอ้โห อย่าเพิ่งมา รู้ไหมว่ามันบาดเจ็บ เราต้องเจาะเลือดไปตรวจเลือด ผมเปลี่ยนเป้านะ ผมเปลี่ยนเป้า ผมเปลี่ยนเป้ายิงไปเรื่อยๆ เพื่อว่าผมจะได้ไม่เสียเลือดครั้งที่สอง โอ้โห แต่ว่าเขียวหมดนั่นเอง เขียวหมด ผมก็เลยเสียเลือด โอ้โห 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 ว่าไงน้อง เรียบร้อยฮะ โย โย เด็ดมาก เสียเลือดซ้ำแล้วซ้ำเล่า <laughs> มันเหมือนเรดูเวียนะครับ แต่ว่าระยะมันไกลกว่านะฮะ โอ้ย เลือดมันตกพื้น โอ้ย มีรู้สึกมีห้องเงาหอกมาจากข้างหลังนะ เมื่อวันนายเปิดปก เป็นไงเล่า แนะนำว่าหา ดาบประเภทที่ทำให้เลือดออกเยอะๆนะฮะ สถานะเลือดออกเยอะๆ แล้วก็มาติดเถ้าสงครามอันนี้นะครับ เลือดออก เลือดออก เลือดออกฮะ จะทำให้เกรดของมันนั้นสูงขึ้นนะครับ เกรดเลือดออกนะฮะ เพราะตอนนี้ผมมีเพียงแค่ ดาบสั้นการุณเท่านั้นนะฮะ ที่มีพี่ใส่เถ้าสงครามนี้แล้วสถานะ เกรดขึ้น ขึ้นดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ นี่นะฮะ จะเห็นว่า เลือดสะสมนะครับ เลือดสะสมออกถึง เจ็ดสิบสอง เลยนะครับ โคตรเจ๋งเลยนะฮะ โอเค ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปตามหาเถ้าสงครามกันอีกนะครับ สวัสดีครับ